กีตาร์สิริพิษควงสามีเตอร์ปริยะเผยถึงประเด็นใช้ชีวิตคู่กันมา สิบแปด ปี ซึ่งสาวกีตาร์บอกว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบออกสื่อเท่าไหร่แต่ก็ดีใจที่อยู่ด้วยกันมาจนทุกวันนี้ ซึ่งหนุ่มเตอร์บอกว่าคลั่งรักมาตั้งแต่ช่วงแรกๆ พอผ่านไปมีลูกอาจจะไม่ได้คำนั้นกลายเป็นเพื่อนกันมากกว่า พอเราอยู่กับเพื่อนเราก็ไม่เคยเบื่อ ถ้าอยู่กับแฟนบางทีเราก็เบื่อเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเลยกลายเป็นเหมือนคู่คู่ที่คลั่งรักกันตลอดเวลา ถามว่ามีเบื่อกันบ้างไหมมันก็แล้วแต่อารมณ์บางทีมันก็มีเหมือนกันนะไม่ได้เบื่อแบบนั้นบางทีเราก็มีทะเลาะกันบ้างคุยกันไม่ถูกคอกันบ้าง ซึ่งถามว่าทะเลาะเรื่องอะไรปีเตอร์บอกว่าไม่ชอบตัดผมประเด็นที่ทำให้ทะเลาะกันเลยคือไม่ชอบผู้ชายไว้ผมยาว เจอกันครั้งแรกผมยาวก็เลยหลอกให้เขาไปตัดผม ซึ่งเต้บอกว่าเป็นคนไม่ชอบไว้ผมยาวแต่ไม่ชอบทำอะไรกับผมชอบปล่อยเซอร์ๆมากกว่า ถามว่า สิบแปด ปีที่ผ่านมาเคยนอกลู่นอกทางไหมกีตาร์บอกว่าไม่นะ คิดว่าไม่เพราะเราอยู่ด้วยกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เวลาเขาจะออกไปไหนเราจะไปรู้ไปส่งลูกต้าก็จะมีสเปคของเราไม่ว่าจะออกไปไหนก็แล้วแต่เขาก็บอกเรา เราเลยคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นในครอบครัวถ้าไปก็คงไปแล้ว